เรดยีสต์ไรซ์ในนูสกินคืออะไร เรดยีสต์ไรซ์คือสารสกัดธรรมชาติเพื่อสุขภาพหัวใจ และหลอดเลือดที่แข็งแรง เรดยีสต์ไรซ์หรือข้าวแดงหมัก เป็นส่วนผสมสำคัญในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร cholesti mx ของนูสกิน ที่มีส่วนช่วยในการดูแลสุขภาพหัวใจ และหลอดเลือดให้แข็งแรง ด้วยคุณสมบัติในการช่วยลดระดับ cholesterol ชนิดไม่ดี LDL และไตรกลีเซอไรด์ในเลือด จึงเป็นทางเลือกจากธรรมชาติที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจ Red Yeast Rice คืออะไร Red Yeast Rice คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการหมักข้าวด้วยยีสต์แดง Monascus purpureus ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่ง ในกระบวนการหมักจะเกิดสารออกฤทธิ์ที่สำคัญคือ โมนาโคลินเคซึ่งมีโครงสร้างคล้ายกับยา โลวาสตาตินที่ใช้ลด cholesterol ประโยชน์ของ Red Yeast Rice ใน cholesti mx ลดระดับ cholesterol โมนาโคลินเคช่วยลดการสร้าง cholesterol ในตับ ลดระดับ cholesterol รวมและ cholesterol ชนิดไม่ดี LDL เพิ่มระดับ cholesterol ชนิดดี HDL HDL ช่วยนำ cholesterol ที่ไม่ดี ออกจากหลอดเลือดไปทำลายที่ตับ ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ ไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันอีกชนิดหนึ่ง ในเลือดที่หากมีมากเกินไป อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ป้องกันการเกิดออกซิเดชันของ LDL การออกซิเดชันของ LDL เป็นกระบวนการที่ทำให้ LDL เกาะตัวตามผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคหลอดเลือดหัวใจ บำรุงตับ ข้าวยีสต์แดงมีสรรพคุณช่วยบำรุงตับ และลดการอักเสบของตับ cholesti mx เหมาะกับใคร ผู้ที่มีระดับ cholesterol สูง ผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจ และหลอดเลือด ผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจ และหลอดเลือด ผู้ที่ต้องการควบคุมระดับ cholesterol ด้วยวิธีธรรมชาติ สนใจสอบถามข้อมูลสั่งสินค้า cholesti mx ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจาก Nu Skin pharmanex ที่มีส่วนผสมหลักจากข้าวยีสต์แดง Red Yeast Rice สมัครสมาชิกหรือสนใจทำตลาดนูสกินอินเดียสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ The Theera Traveller ขอบคุณค่ะ พี่ธีระ